เงินลาวเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่า แต่ทำไมคนไทยต้องกังวล คือคนไทยส่วนใหญ่เป็นผู้ขายสินค้าไปลาวนะครับ ดังนั้นเห็นข่าวว่าเงินกีบเฟ้อ เงินกีบเหมือนเศษกระดาษ ก็เริ่มกังวล เริ่มระแวง ว่าเราจะขายสินค้าไปลาวได้อีกอยู่ไหม เรื่องนี้ถ้าคนไหนไม่ได้เข้าไปเห็นกับตา ดูข่าวจากโซเชียล คงจะต้องกังวลจริงๆแหละครับ แต่ท่านรู้หรือไม่ ข่าวในโซเชียลเกินครึ่งเป็นเฟกนิวส์นะครับ โดยเกิดจากมีคนลาวบางกลุ่มที่เขาทำขึ้น ขอย้ำว่าบางกลุ่มนะครับ เพื่อเขาต้องการปั่นกระแสเพื่อเอื้อประโยชน์บางอย่าง ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ เพราะตัวผมเองมีธุรกิจในลาวอยู่ ผมยังต้องเข้าออกลาวอีกนาน รบกวนเข้าใจกันด้วย แต่อยากจะบอกให้คนไทยฟังว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เรื่องนี้คนลาวได้รับผลกระทบจริงครับ แต่ไม่มากมายนัก ยังไงสินค้าไทยก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าคนลาวอยู่ ขอแค่คนไทยขายสินค้าดีและมีคุณภาพ เพียงเท่านี้คนลาวก็พร้อมจะซื้อนะครับ ไม่ใช่เอาสินค้าจีนด้อยคุณภาพแล้วไปหลอกขายให้คนลาว เพราะปัจจุบันผมเห็นมีครูโค้ชจอมปลอมยังสอนเอาสินค้าจีนไปขายในลาวอยู่ ผมเองทำธุรกิจในลาวมาเกิน 10 ปีแล้วนะครับ หากคนไทยท่านไหนต้องการขายสินค้าไปลาว ปรึกษาเราได้ onlinetolaos.com